สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาทำภารกิจใหม่อีกแล้วนะผมของ salvageyard นะครับที่ถูกนำเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนนั่นก็คือ เป็นภารกิจเรือดำน้ำเองนะเพื่อนนะก็เป็นแบบเหมือนการเราที่เราไปปล้น salvageyard นะครับก็คือปล้นรถในเรือดำน้ำนั่นเองนะเพื่อนมาดูกันนะครับว่าภารกิจเนี่ยจะมันแล้วก็ตื่นเต้นแค่ไหนนะสำหรับภารกิจใหม่นะครับผมเห็น teaser นิดๆหน่อยๆนะครับเห็นแบบมาบ้างๆนะครับคือ มันก็น่าสนุกนะมันน่าสนุกนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม let's go การที่เพื่อนๆจะเล่นแผนของที่ไปปล้นรถในเรือดำน้ำนะครับ เพื่อนๆต้องเล่นเป็น Fathom FR36 นะครับ โอซิลอตไอจากูล่าเนี่ยเพื่อนคือมันจะไปเล่นในคาสิโนนะครับไอซูก่อยเนี่ยมันจะไปเล่นแบบแทน F8 นะครับก็คือไปสถานีตำรวจนั่นแหละนะแล้วก็แนะนำว่าเป็น Fathom FR36 ดีกว่านะครับอันนี้คือภารกิจใหม่เลยไอ้2อันนี้คือเป็นภารกิจที่เพื่อนๆน่าจะเคยเล่นกันมาแล้วนะครับแต่ก็แนะนำให้ยังไปทำกันอยู่นะเพื่อนก็สนุกมากๆนะครับภารกิจของ salvageyard นะครับ1สัปดาห์จะมีการรีนั่นเองนะเพื่อนไปครับผมเดี๋ยววันนี้เล่น Fathom FR36 กันเลยครับ เสียค่า setup 20,000 เหมือนเดิมครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไป scope กันเลยครับ โอเคครับผมภารกิจแรกของ เรือดำน้ำนี้นั้นเพื่อนของ submarine นี้นะครับก็คือมันจะให้เราไป scope ก่อนนะเพื่อนสำหรับตอนเริ่มต้นนะครับก็คือมันจะให้เรามาแถวท่าเรือนะครับผมแนะนำว่าให้ยิงนะครับแนะนำว่าไม่จำเป็นต้อง stealth นะครับก็คือยิงแบบ เคลียร์ทางไปเลยนะครับแนะนำที่สุดแล้วนะนี่ครับผมเดี๋ยวพอมาปุ๊บนะเพื่อนๆก็เคลียร์ไปเลยนะครับพยายามถ้าเพื่อนๆมี Mark II นะครับเน้นไกลๆนะครับผมบอกเลยว่ามันยิงแรงนะยิงแรงนะครับพวก Merryweather เนี่ยมันโหดมากนะครับ ต้องคอยระวังนะนี่ ก็พยายามค่อยๆต่อไปเดียวหน่อยนะครับ ใจเย็นๆนะคือเราทำให้ตัวเราเล่นง่ายดีกว่านะครับเพราะว่าผมแนะนำวิธีนี้มากกว่านะครับคือเล่นง่ายกว่านะครับถ้าเพื่อนๆไปยิงสู้นะครับอาจจะตายได้นะ ผมจะลงประมาณนี้แล้วกันนะครับ วาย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  อ่ะอยู่ๆมาทูตีลังกานะฮะไม่เป็นไรครับผมเหลือไม่เยอะนะครับก็เราก็เคลียร์ไปนะครับ โอเคมันหล่นน้ำไปแล้วนะครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องถ่ายรูปนะก็คือ sonar jammer เองนะครับผมก็ถ่ายไปนะครับแล้วก็ไปถ่ายแผนผังตรงนี้นะครับ นี่ ถ่ายเสร็จแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆต้องมาถ่าย submarine หรือเรือดำน้ำนั่นเองนะครับผมถ่ายไปเลย พอถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จภารกิจสำหรับ scope แล้วง่ายมากเลยนะเพื่อนแค่3จุดนี้นะเพื่อนๆก็จะผ่านแล้วนะครับ ไปผมเราก็ออกจากตรงนี้นะผมแล้วก็ไปส่งการ scope เราที่ salvageyard นะครับเราจะทำกันแค่รอบแรกเท่านั้นนะครับผมพอหลังจากนี้เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องทำแล้วนะครับสำหรับสมมุตินะครับ ในสัปดาห์ต่อๆไปมันมีการเปลี่ยนเอา FR36 ออกนะครับเพื่อนๆต่อไปก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำภารกิจนี้แล้วนะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำภารกิจของการ scope นะครับต่อไปเพื่อนๆก็จะเริ่มเข้าไป set up ทันทีนะครับ scope มันทำแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆ scope ไปแล้วนะครับกระดาน set up ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับมีเหมือนเดิมเลยก็คือ3ภารกิจนั่นเองนะเพื่อนผมจะไปทำภารกิจแรกก่อนนะครับโอเคผมภารกิจแรกก็มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือการมาขโมยเรือดำน้ำนะครับมันเป็นเรือดำน้ำที่อยู่ในเรือดำน้ำอีกทีเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆตกแต่งเรือดำน้ำก็จะเห็นนะครับอันนี้ผมก็จะยิงเคลียร์ผมแนะนำว่าให้ยิงเคลียร์นะครับมือ sniper มันแม่นมากนะครับคือมันใช้ snipe นะครับข้างบนนะผมแนะนำว่าให้เล่นไกลๆหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่งั้นอาจจะตายได้นะก็เล่นไกลๆดีกว่าครับเล่นแบบเน้นแบบ เหลี่ยมๆดีกว่านะครับถ้าเรามี Mark II นะแต่ถ้าเรามีรถหุ้มเกราะก็เล่นสบายหน่อยนะครับอันนี้ผมไม่มีรถหุ้มเกราะก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคน่าจะใกล้หมดแล้วโอเคโอเค โอเคครับผม เหลืออีกตัวนึงนะฮะเราต้องจัดการด้วยนะเพื่อน มันน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน โอเคนะครับอาจจะอยู่ข้างบนนะครับแต่เราต้องขึ้นไปข้างบนนะเพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆเราต้องขึ้นอยู่แล้วนะครับผมบอกก่อนนะเราต้องขึ้นอยู่แล้วนะต่อให้เราเคลียร์คนหมดแล้วเราต้องขึ้นนะครับเพื่อมาเปิดสวิตช์ให้เอาเรือน้ำลงไปนั่นเองนะ นี่ครับผมพอเคลียร์เรียบร้อยนะครับผมก็มาที่อันนี้เลยนะครับผม เป็นตู้ไฟฟ้านะเราก็มากดตัว E ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการเหมือนแบบเปิดสวิตช์ให้เรือน้ำ เอาขึ้นมานั่นเองนะนี่ครับผมให้เอาลงมานะครับพอเรามาปุ๊บเราก็ลงไปเลยนะครับผมระวังตายด้วยนะครับ โอเค โอเคผมก็กด F ปุ๊บมันก็จะขึ้นทันทีนะครับนี่อย่างนี้เลยแล้วเราก็เดี๋ยวจุดเหลืองจะขึ้นมานะเพื่อนแล้วเราก็เอาเรือน้ำนะครับไปเก็บที่จุดเหลืองก็คือการเสร็จภารกิจแล้วนะ โอเคผมเราได้จุดนี้นะครับก็ง่ายหน่อยนะครับไม่ต้องอ้อมเลยนะ ไหนๆก็เรือน้ำมันขับช้านะครับเราก็จะอธิบายกันนิดนึงนะเวลาการขับเรือน้ำนะครับเลข4เลข6นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ประมาณนี้ดีกว่าคือบางทีอ่ะA A บางทีเรากด W A W D อย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันควบคุมยากกว่านะผมว่านะครับใช้ควบคุมเหมือนฮอหรือเครื่องบินดีกว่านะเพื่อนก็จะควบคุมง่ายนะครับโอเคผมก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการไปเอาเรือดำน้ำนั่นเองนะ โอเคครับผมสำหรับ setup ที่2นะครับก็คือไปเอาโซน่านะครับผม Experiment นะครับก็คือไปไกลมากเลยประมาณ5ไมล์นะครับโอ้โหแบบเมืองบนเลยนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนใกล้ถึงเลยดีกว่านะครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงจุดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการมาเอาโซน่านะผมแนะนำว่าพอเรามาถึงนะครับเน้นเคลียร์ไปก่อนนะครับถ้าใครมี Mark 2หรือเครื่องบินนะครับแต่ว่าถ้าคุณใช้รถกันกระสุนก็คือขับเข้ามาแล้วก็ค่อยๆไล่ยิงไปเรื่อยๆก็ต้องระวังหน่อยนะครับไอ้พวกนี้ยิงแม่นมากแล้วก็เก่งมากนะครับกว่าภารกิจอื่นๆที่เราทำกันมานะครับ ผมบอกเลยนะว่าโหดจริงนะภารกิจของเรือดำน้ำสำหรับของ salvageyard นะครับภารกิจเรือดำน้ำของ salvageyard เนี่ยเก่งผมว่า NPC เนี่ยมันเก่งกว่าของคาสิโนแล้วก็ ไอ้ตำรวจอีกนะเพื่อนๆ โอเคผมพอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับก็เคลียร์ไปนะครับ ระวังด้วยนะเพื่อน โอเคผมพอเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีกล่องสีอย่างนี้นะครับผมจะมีสีขาวข้างๆกล่องนะถ้าเพื่อนๆเดินไปใกล้ๆกล่องไม้อย่างนี้นะครับกดตัว E ไปนะมันจะเอาชะแลงมางัดกล่องไม้เพื่อหาของนะครับผม ก็คือหาโซน่าแหละนะครับแล้วก็ต้องคอยระวังนะครับเดี๋ยวจะมีNPC นะผม spawn ขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับเวลาที่เพื่อนๆหาของเจอนั่นเองนะ โอเคแล้วก็กด E ไปนะครับแล้วก็ต้องคอยดูไว้ด้วยนะว่า NPC มันจะมาหรือเปล่านะครับอันนี้ผมยังหาไม่เจอนะ คอยระวังไปนะครับ เราก็ไปดูกล่องอื่นนะครับคือถ้ากล่องไม่มีนะครับมันก็จะมีอยู่ไม่กี่จุดหรอกเพื่อนๆคือถ้าเราหาไม่เจอเราก็กดงัดไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ถ้าเจอแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีโซน่าอยู่ข้างใน อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกน้องมันมา เนี่ยครับผมมันจะมาแบบนี้เลยนะครับมันจะ jump scare เราแบบนี้นะอันตรายมากนะครับ ผมนี่หันกล้องไม่ทันเลยนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปใหม่ครับอันนี้เราพลาดไม่เป็นไรนะเพื่อนผมบอกก่อนนะครับ โอ้ยอยู่ไหนวะนะ คือเราพลาดไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับภารกิจ setup นะครับคือไม่มีผลต่อรอบ final นะครับเขาจะเน้นกันที่รอบ final อ้าวเฮ้ยไอ้นี่มาอยู่ข้างๆเราได้ไงวะ นั่นแหละเพื่อนๆคือเขาจะมีผลรอบ final นะเพื่อนๆผมบอกก่อนนะครับไอ้การตายเนี่ยจะมีผลต่อรอบ final นะ โอเคกด E เก็บไปเลยนะครับ โอเคแล้วเราก็ออกจากตรงนี้เลยนะครับ พอเราออกมาแล้วนะครับให้เรากลับที่ salvageyard นะเพื่อไปส่งโซน่านะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้ในภารกิจ รอบในรอบ final นั่นเองนะครับผม โอเคผมก็เสร็จภารกิจโซน่าไปที่เรียบร้อยแล้วอันที่2นะครับต่อไปนะผมแนะนำว่าให้ทำภารกิจเสริมด้วยนะครับเพราะตอนที่เราเข้าไปเอารถในเรือดำน้ำเนี่ยคือโหดมากนะครับ NPC นี่คือโหดมากนะครับระดับเดียวกับประมาณที่เพื่อนๆไปหาเยติเลยแบบความถึกนะความถึกมันเนี่ยระดับย่อมๆของเยติเลยนะครับผม โอเคผมพอเรามาถึงนะครับเราก็เคลียร์กาดไปนะครับแล้วเราก็เข้าไปข้างในได้เลยนะ พอเข้ามาแล้วนะครับผมก็จัดการในพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ ต้องระวังตัวตรงกลางครับมันก็ถึกอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆโอเคผมพอจัดการเรียบร้อยแล้วเราต้องระเบิดทิ้งนะครับต้องหามุมหลบด้วยนะเพื่อนๆ โอเคผมจัดการเรียบร้อยนะครับเราต้องไปหาคอมนะครับผมจะเป็นโน้ตบุ๊กที่วางอยู่นะเพื่อนๆนี่ครับผมนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับพอเรามาปุ๊บนะครับให้เราดาวน์โหลดนะครับผมนี่ก็จะรอตั้ง ทางขวาล่างนะครับผมรอจนเต็มหลอดนะครับ โอเคผมพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกจากจุดนี้ได้เลยนะครับโอเคผมภารกิจนี้นะครับแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับผมใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์หรือไม่ก็ Mark II นะครับเพื่อความไวนะครับผมไม่งั้นอาจจะไม่ทันเวลาได้นะครับ เนี่ยผมจุดแดงๆก็จะขึ้นมาเหมือนกับภารกิจในก่อนๆหน้านะครับผมแล้วก็จะมีทั้งหมด3จุดนะครับผมขึ้นมาใน map นะครับให้เราไปทำภารกิจนะ ผมก็จะไปข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็ไล่ไปข้างบนนั่นเองนะครับผม รถพวกนี้บางคันนะครับที่ NPC ขับนะครับผมจะกันระเบิดนะครับต้องคอยระวังด้วยนะเพื่อนเอ้า โอ้โหเรียบร้อยนะครับลอยละลิ้วเลย โอเคผมเรียบร้อยนะครับคือรถมันกันกระสุนในระดับหนึ่งนะครับผมต้องยิงแบบว่านัดสองนัดสามนัดเลยนะเพื่อนแต่ว่าจริงๆผมยิงไม่โดนหลายนัดเลยนะครับโอเคเราก็ไปจุดต่อไปนะครับไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่นะครับผมจุดแดงพวกเนี้ยคือมันจะไม่ค่อยอยู่กับที่นะมันจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับผมต้องคอยแบบว่ารีบนิดนึงนะที่ผมบอกนะครับถึงไม่ค่อยแนะนำให้ใช้รถนะยกเว้นในกรณีที่เรามีเพื่อนไปช่วยนะครับ แนะนำว่าภารกิจพวกนี้แนะนำว่าเอาเพื่อนไปช่วย set up ดีกว่านะครับไม่งั้นมันเสียเวลามากนะครับ โอเคครับผมอันนี้มีการระเบิดนะครับเกาะทีเดียวพังนะครับ โอเคผมจุดสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเพื่อน โอเคผมภารกิจก็ให้จะมีขึ้นมาให้เราทำนะครับเป็นภารกิจที่จำเป็นต้องทำนะครับผม2จุดนะครับจะมีภารกิจทั้งหมด2อันนะครับที่ขึ้นมานี่นะครับผม2อันโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำอันไกลก่อนนะครับเดี๋ยวอันใกล้เดี๋ยวค่อยกลับมาทำนะครับ โอเคผมพอเรามาถึงจุดแล้วนะให้เรากดตัว E นะครับผม แล้วก็รอจาไมโทรมานะครับอันนี้นะครับเขาก็จะให้เราหา cutting short นะเพื่อนๆก็จะหายากขึ้นนิดนึงนะครับผม แล้วก็ลองหาไล่ดูนะครับ อยู่ไหนเนาะ โอเคผมถ้าเราหาเจอนะครับมันจะเป็นถังอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเราก็ตัว E เพื่อเก็บไปนะครับแล้วเราก็ออกจากตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนแล้วก็ไปส่งที่ salvageyard นะครับ โอเคผมก็เสร็จไปเรียบร้อยสำหรับภารกิจแรกนะครับเดี๋ยวเราไปรับภารกิจ2กันต่อเลยนะครับ โอเคผมตอนนี้เราก็มาถึงภารกิจที่2แล้วนะครับเราก็ลงมาแล้วกดตัว E ไปนะครับแล้วรอจาไมโทรมาแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมเขารอบนี้เขาจะให้หาเสื้อนะครับผมก็เป็นของ Security Office นั่นเองนะ โอเคเราก็รอโทรมานะครับโอเคผมเราต้องไปหาใน area นั้นนะฮะ ก็วิธีการหานะครับผมหาเสื้อผ้านะครับของมันนะครับก็คือเราต้องไปหาตามกล่องนะครับผมนี่แต่เป็นโอ้โหมาจุดแรกเจอเลยนะครับจะเป็นตามกล่องแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกระเป๋าข้างในถ้ากล่องมีแต่กล่องนะไม่มีกระเป๋าแสดงว่าไม่ใช่นะครับผม มันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 จุดนั่นแหละเพื่อนๆ โอเคผมเราได้มาแล้วเราก็กลับเลยนะเพราะมันจะมีคนมายิงเราตลอดนะครับ โอเคผมภารกิจ Security Office ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเล่น Final กันแล้วนะครับ อย่างแรกเติมเลือดก่อนนะครับ <laughs> แล้วเราก็ไปเล่น Final กันเลยครับผม โอเคครับผมพอเราออกมานะครับผมเขาก็จะให้ชุดแม็กโทนี่เรามานะครับผมเป็นแม็กโทนี่ Security นะครับแล้วก็จะให้โซน่าเรามาด้วยนะครับแล้วก็จะให้Cutting Torch นะครับผมเรามาด้วยนั่นเองนะครับผมแนะนำว่าภารกิจนี้นะครับให้ใช้อะไรก็ได้นะครับเร็วๆอย่างพวกอนะครับผมเครื่องบินนะครับ Mark II นะอะไรก็ได้นะเพื่อไปถึงจุดหมายไวๆนะครับเพราะตรงนี้ทุกครั้งนะผมบอกก่อนนะเวลาเล่น Final เนี่ยคือไกลมากนะครับนานด้วยนะครับ โอเคผมพอเรามาถึงแล้วนะครับก็จะมีเรือดำน้ำรอเราอยู่นั่นเองนะเพื่อนก็ไปที่เรือดำน้ำได้เลยนะครับ โอเคผมพอเราขึ้นเรือดำน้ำแล้วผมขับไปที่จุดเหลืองได้เลยนะครับแนะนำว่า ตรงประมาณตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งดำดีกว่านะครับคือพอดำไปเนี่ยมันตื้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมดำให้ดูนะครับมันตื้นนะครับนี่เห็นไหมครับมันชนนะครับแนะนำว่าให้ขับไปก่อนนะครับตรงนี้มันอยู่ใกล้ฝั่งมากเกินไปนะแนะนำว่าให้ไปเยอะๆกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรีบดำนะเพราะว่า อันนี้มันจะให้เราไปที่เรือดำน้ำก็จริงนะแต่จุดเหลืองนั้นไม่ใช่เรือดำน้ำนะครับเดี๋ยวเรา จะได้ใช้ของที่เรา set up มานั่นเองนะเพื่อนโอเคผมพอเรามาถึงใกล้จุดเหลืองนะจุดเหลืองจะหายไปนะครับแล้วก็รอ จาไมพูดสักพักหนึ่งนะครับ โอเคผมพอมันขึ้นแบบนี้นะครับแนะนำให้กดตัว X ทีหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการใช้โซน่านั่นเองที่เราไปขโมยมานะครับมันจะเป็นการหาเรือดำน้ำนั่นเองนะครับผมเรือดำน้ำมันอยู่ใต้น้ำนะครับเราก็จะขับไอเรือดำน้ำที่อยู่ในเรือดำน้ำอีกทีเนี่ยไปหามันนะครับผม แล้วก็เราก็ใส่ชุดแบบกาดมาเลยนะครับผมเพื่อให้เราสามารถขึ้นเรือดำน้ำเขาไปได้นั่นเองนะครับผมเหมือนตอนแรกเนี่ยเราต้องปลอมเป็นเขานะครับผมที่เราไป set up มานะเราต้องปลอมเป็นลูกน้องนะครับผมเพื่อให้เราเข้าไปในเรือดำน้ำได้นั่นเองนะ โอเคผมพอเราเริ่มเข้าใกล้เรือดำน้ำนะครับผมแนะนำว่าให้ดำน้ำลงไปเลยนะครับผมเพราะเราต้องไปใต้ท้องของโคซัสก้านั่นเองนะเพื่อนๆโอเคไปใกล้ๆนะครับนี่ครับผมเขาอยู่ประมาณนี้นะครับเราเจอแล้วนะครับผม เราก็ขับไปใต้ล่างของเรือดำน้ำได้เลยนะครับผม โอเคผมพอเรามาข้างใต้แล้วนะครับให้เรากดตัว E นะครับผมก็จะเป็นการเอาเรือดำน้ำขึ้นนั่นเองนะ โอเคผมพอเราขึ้นมาแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้เดินไปตรงนู้นก่อนนะครับ แนะนำว่าให้เดินไปข้างหลังก่อน โอเคผมมาเริ่มเราจะต้องใช้ Counting Torch เราแล้วนะครับผมเพื่อเข้าไปทำลายระบบคอมนะครับให้เราหาหัวหน้าให้เจอนะครับแนะนำว่าอย่าตายแล้วก็ต้องรีบหาหัวหน้าให้เจอนะครับผมตามเวลาที่เขากำหนดนะครับแล้วเราจะได้ Elite Challenge ด้วยนะครับผม โอเคผมพอเข้ามาได้แล้วแนะนำให้เคลียร์ไปเลยนะครับ ต้องระวังนะครับในเรือดำน้ำเนี่ยคือยิงมันยิงแปลกๆนะครับ โอเคนะครับผมพอเราเคลียร์หมดแล้วเรารีบลงไปเลยนะครับ ต้องคอยเติมเกราะเติมขนมตลอดนะครับต้องระวังมากๆนะครับพวกนี้ยิงแรงมากนะครับ แป๊บเดียวเกราะผมแตกอีกแล้วนะครับ โอเคผมรีบไปเลยนะครับต้องรีบไปหาหัวหน้านะครับ โอเคเราต้องมาเจาะประตูอีกแล้วนะฮะ ต้องพยายามเราระวังอย่ายิงมั่วมากเกินไปนะครับเวลาท่อมันกระเด็นออกมาเนี่ยท่อขาวๆเนี่ยพอมันกระเด็นใส่เราเนี่ยคืออันตรายมากนะครับ โอเคผมพอเราเจอหัวหน้าใหญ่แล้วนะครับเราก็ รอกดตัว E ที่เขานะ โอเคนะครับพอได้ของจากเขาแล้วนะครับเราก็กลับไป ทางเดิมได้เลยนะครับ นี่เราก็ขึ้นตรงนี้นะครับ พอขึ้นไปเราต้องขึ้นไปที่ห้องที่เรา set up โคซาก้านั่นเองนะครับผม พยายามเคลียร์ระหว่างทางไปด้วยนะครับ อุ้ย โอ้เกาะแตกเลยนะครับแค่ชุดเดียวเนี่ย โอเคครับผมพอเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเรามากดตัว E ตรงนี้นะครับผม ให้มันแบบเรือมา control ไปตามที่เราต้องการนั่นเองนะเพื่อนเหมือนล็อกอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ต้องไปขับที่เราต้องไปขับเรือดำน้ำนะครับกดตัว E ไปนะครับเพื่อเป็นการขับนะครับเราต้องขับเรือดำน้ำไปเกยฝั่งนะครับผม โอเคผมเราต้องพาเรือมุดขึ้นมานะครับแล้วก็ขับไปเกยฝั่งได้เลยนะครับผมกด W เฉยๆเลยนะครับไปใกล้ๆฝั่งเลยนะครับ เพื่อเป็นการเอาเรือขึ้นฝั่งเพราะเราจะได้ขโมยรถที่อยู่ในเรือนั่นเองนะเพื่อน โอเคผมพอเราได้แล้วนะเราก็ลุกจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็รีบไปข้างหลังนะครับผม เพื่อไปใกล้ๆตรงรถนะครับเราต้องไปเปิดอีกทีนะครับนี่ประตูนี้นะครับ กดตัว E ไปนะครับผมเพื่อใช้ counting torch นะครับ โอเคผมเราเจอรถเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราต้องไปข้างหลังนะครับเราไม่ยังไม่ต้องขึ้นรถนะครับไปข้างหลังตรงนี้ครับ โอ้โหถึกมากครับโอเคพอเรามาตรงนี้ก็กดตัว E นะครับผมเพื่อเหมือนบังคับให้ไอ้ตรงนั้นนะครับให้มันสามารถนำขึ้นไปได้นั่นเองนะครับผมเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็รีบกลับไปที่รถเลยนะครับเพื่อไปขึ้นรถนะครับผมเพื่อออกจากตรงนี้นะครับ ไปผมกด W เลย พอเราออกมาแล้วนะเราต้องโคตรระวังเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าตำรวจเนี่ยมาจากทุกทิศทุกทางนะครับผมต้องรีบหนีนะครับเพราะเราติด4ดาวนะครับผมเราต้องรีบออกจากตรงนี้ได้เลยนะเพื่อน ผมแนะนำให้ขับออกไปก่อนนิดหน่อยนะครับให้เลี่ยงตำรวจไปนิดนึงนะครับอย่าขับตรงๆนะ พอเราเลี่ยงมาหน่อยนึงแล้วนะครับเราค่อยขึ้นนะโอ้โดนป่านะครับ โอเคผมรีบขับออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคผมเราก็รีบหนีนะครับทางที่ผมจะไปผมแนะนำว่าให้ขึ้นทางรถไฟดีกว่านะครับจะเป็นวิธีที่หนีตำรวจง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องขับตรงนี้กลับไปที่ salvageyard เลยนะเพราะ salvageyard เราอยู่ไกลมากนะครับ โอเคครับผมเราขึ้นทางรถไฟแล้วก็ไปเลยครับผม อู้รถไฟมาพอดีเลย แนะนำว่าให้ขับทางรถไฟนะผมแล้วออกขวามาดีกว่านะครับถ้าไปทางซ้ายเนี่ยมันอุโมงค์มันน้อยมากนะครับผมกลัวว่าจะหนีตำรวจไม่ทันนะครับแนะนำให้มาขวาดีกว่าเพราะขวาเนี่ยมันจะมีประมาณ2อุโมงค์นะครับผมอุโมงค์2อุโมงค์เนี่ยน่าจะหนีตำรวจได้ทันกว่านะครับ โอเคโอ้โหตำรวจยิงเกาะแตกเลยนะครับ เอ้าไม่หายดาวด้วยนะครับ โอเคผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการหนีตำรวจนะครับเดี๋ยวเราจะขับกลับไปที่ salvageyard กันเลยนั่นเองนะครับผม โอเคผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแม็กโทนี่ Robbery นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้ Elite Challenge ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับ FR36 นะครับผมหรือ Fathom FR36 นั่นเองนะครับผมก็ได้เงินพิเศษมาด้วยนะครับผม 50,000 นะครับก็นี่เลยครับผมรถที่เราไปเอามานะครับลายก็ไม่ใช่ลายแรงนะครับล้อก็น่าจะเป็นล้อ track หรือไม่ก็ street นะเพื่อนประมาณนี้นะครับ สวยมากๆนะคันนี้สวยมากๆเลยนะครับแนะนำว่าอย่าไปขี่ธรรมดานะครับเอาไป drift ดีกว่านะครับ <laughs> โคตรดีเลยนะเพื่อนผมยังติดใจไม่หายนะครับผมก็ออกมาครับผมเดี๋ยวผมพาไปขายนะครับผมแนะนำเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่ขายแบบซาเวจนะครับผมก็คือขายแบบแยกชิ้นส่วนนะผมจะขายแบบเต็มเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ส่งรถเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมภารกิจของ YouTube นะครับผมสำหรับFR36 นะครับผมได้เงินทั้งหมด 360,000นะครับผมก็เจ๋งมากๆเลยนะครับผมคุ้มค่ามากๆนะครับหรือเปล่านะเพราะว่าผมบอกตรงๆเลยนะครับผมภารกิจนี้นะในบรรดาภารกิจที่ผมทำมานะครับผมให้มันยากที่สุดนะครับเพราะว่าภารกิจอื่นอะยังฝืนนะผมบอกตรงๆนะยังฝืนเล่นไม่ให้ตายได้นะครับผมไอภารกิจที่มันผ่านมานะที่ผมเล่นนะครับยังฝืนไม่ให้ตายได้แต่ภารกิจเนี้ยคือเสี่ยงมากนะครับเสี่ยงแบบโคตรๆเพราะไอ้ตรงเรือดำน้ำเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะการไปเล่นในเรือดำน้ำเพราะอะไรนะครับจริงๆมันมีมุมอับนะครับผมต่อให้เราเล่น first person เนี่ยยังถือว่ายากเลยนะครับผมบอกตรงนะต่อให้เราเล่น first person อ่ะผมเคยไปทำภารกิจเพื่อนๆผมน่าจะเคยทำแหละนั่นก็คือการ set up โคซัตก้านะครับผมของเรือดำน้ำนะภารกิจอันนี้เป็น heist เลยนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นแบบเป็น heist เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าการ์ดมันเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่ชอบตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะครับผมเดาไว้แล้วว่ามันเป็นแบบนี้แต่นี้ผมแนะนำว่าอันนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้ยากกว่านะครับอันนั้นอะตอนไปเอา sonar jammer ของใน heist เรือดำน้ำอะว่าแบบว่ายากแล้วนะเพราะตอนผมเล่นใหม่ๆผมมองว่ามันยากนะครับไออันนี้ผมก็เลยมองว่าอันนี้ผมยากสุดแล้วกันสำหรับคนอื่นอาจจะให้เป็นภารกิจของ F8 นะครับหรือไม่ก็ภารกิจของคาสิโนที่ไปเอา tag นะครับแต่ผมให้เป็นภารกิจของ FR36 เนี่ยคือยากสุดต่อการไปเอาในเรือดำน้ำนะครับเพราะว่าออกมาเราเจอตำรวจอีกนะเพื่อนๆคือแบบไม่ใช่ว่าเราได้รถมาแล้วเราก็ออกมาสบายๆอะไรเงี้ยคืนนี้เราออกมาแล้วต้องมาเจอตำรวจอีกผมมองว่ายากนะครับผมเพราะในเรือดำน้ำก็โหดมากๆเลยนะครับก็เปลืองขนมเปลืองเกาะกันเป็นว่าเล่นแล้วนะครับยิ่งสมมุตินะครับเราไปกับเพื่อนเงี้ยใช่งานมันไวแน่นอนนะครับแต่ว่าข้อเสียคือเราก็ต้องเสี่ยงเพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปอีกถ้าเพื่อนเราตายเราก็ไม่ได้ Elite Challenge นะ ผมก็เลยแนะนำว่าภารกิจนี้นะตอน set up อ่ะอาจจะนะครับภารกิจตอน set up แนะนำว่าให้เอาเพื่อนช่วยดีกว่านะครับมันจะได้ไวด้วยนะฮะแต่ถ้าตอน final นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนที่แบบเล่นและรู้งานกันคุยกันนะแบบเล่นกันเงียบๆเฉยๆนะผมว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นภารกิจใหม่ด้วยอาจจะยังไม่ค่อยชินกันสักเท่าไหร่นะครับก็แนะนำว่าถ้าเอาเพื่อนไปก็เอาเพื่อนไปน้อยๆนะครับผมเพราะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆว่า FR36 เนี่ยมันนั่งได้2คนนะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆพาไป4คนนะครับ มันก็ใช่ไหมอาจจะไวนะแต่ข้อเสียคืออะไรนะครับเพื่อนๆต้องขึ้นรถกันได้2คนเองอ่ะอีก2คนทำอะไรอ่ะครับอีก2คนก็ต้องหนีตำรวจนะพอออกมาแล้วก็ต้องหนีตำรวจอีกผมมองว่าเสี่ยงเกินไปนะครับ แนะนำว่าให้ไปสัก2คนดีกว่านะถ้าสมมติจะเล่นกับคนอื่นด้วยนะครับในรอบ final นะแนะนำว่าให้ไปสัก2คนพอแล้วนะครับ ไปคนเดียวก็เหนื่อยอยู่นะครับผมต้องเล่นแบบระวังระวังเลยเหมือนกับที่ผมทำนะขนาดผมเล่นระวังผมยังตายไปทีนึงเลยนะครับผมไอ้ตรงช็อตที่ไป set up นะครับผมก็ถือว่ายากอยู่นะถือว่ายากอยู่โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับให้ มันไม่ใช่เรียกว่า heist นะเพื่อนคือเป็นภารกิจของ salvageyard แล้วกันนะครับผมก็เป็นธุรกิจใหม่นะก็ใครที่อยากดูผมก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาเคลียร์ผมไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับทุกคนที่ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วนะฮะ